บนเวทีคือศิลปิน ตอนอยู่บนดินเป็นคนธรรมดา
เยอะ
พี่เด็ก90
เด็ก05
เอาไปเราเด็ก 2000
เอาว่า
เอาไป นั่นแหละแล้วหนูก็นั่งจิ้ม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 ไปเรื่อยๆจนเปิดทีวีได้
เห็นไหมก็บอกแล้วเด็กรุ่นใหม่
เปล่าหนูเรียนช่างกลมา
อุ้ยใช่ เราเรียนช่างกลเนาะ
ใช่แล้วหนูว่าสอบผ่าน
จิกแจ็ค
คืออะไรอ่ะทำไมเรา
ในเรื่องโฟคิงอ่ะ
ใน พี่เคยเห็นไหม
แล้วมันร้องไงทิกแท็ก
ไม่ใช่มันเป็นคำพูด
คือตอนแรกอะมันจะมันเป็นเหมือนชื่อวงเก่าทิกแท็ก โทหรือโทไม่รู้อ่ะ
โทรแบบไม่รู้อะ
โทรญี่ปุ่นเยอะ
ยิงทิ้งก็ทิกแท็กโท
เดี๋ยวเรายิงทิ้งแบบทิกแท็กโทอะไร
เดี๋ยวที่ฉันเดี๋ยวข้าพเจ้า
เดี๋ยวดิฉัน เดี๋ยวฉันจะยิงคุณ
เดี๋ยวฉันจะยิงคุณแบบทิกแท็กโท
เทเทเทเอ๊ะ
ใช่แล้วเขาก็ไปใส่เพลงเต้นๆแต่
ใช่แต่
อ๋อ
ใช่
มันก็มีเวอร์ชั่นที่แบบไม่ได้ใส่เพลงแบบจริงๆจังๆอะไร
อืม
ก็มี